สวัสดีนักศึกษาทุกคนนะคะ อาจารย์วรสิทธิกุญญาธาราธิมานะคะ เดี๋ยววันนี้พวกเราก็มาทำความเข้าใจเกี่ยวกับปฏิบัติการที่เจ็ดเนาะในเรื่องของเนื้อเยื่อพืชนะคะ ซึ่งก็สำหรับคะแนนนะคะของปฏิบัติการนี้เนี่ยมีทั้งหมด สิบ คะแนนเนาะ อาจารย์ก็จะแบ่งเป็นคะแนนเข้าเรียนเนี่ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ อีก สี่เปอร์เซ็นต์ เนาะอาจารย์จะให้เป็นคะแนนจาก pre-test รวมทั้งคะแนนของงานที่อาจารย์จะมอบหมายให้พวกเราส่งภายใน ในในเวลาแลบเวลาที่เรียนนี้นะคะ แล้วที่เหลือก็จะเป็นการสอบปลายภาคปลายภาคเนี่ยนะคะอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ ก่อนอื่นที่จะเริ่มทำแลบเนี่ยนะคะ อาจารย์อยากให้พวกเราทำความเข้าใจอีกสักนิดหนึ่งนะคะว่าในส่วนของเนื้อเยื่อพืชเนี่ยมีเนื้อเยื่อทั้งหมด สาม ระบบด้วยกันเนาะคือระบบของเนื้อเยื่อผิวนะเนื้อเยื่อพื้นแล้วก็เนื้อเยื่อลำเลียงนะคะ ถ้าดูจากภาพเนี่ยเราจะเห็นส่วนของเนื้อเยื่อผิวคือส่วนที่อยู่ภายนอกถูกไหมคะคือ epidermis เนาะแล้วส่วนที่เป็นสีออกส้มๆเข้มๆตรงเนี้ยนะคะก็คือส่วนของเนื้อเยื่อลำเลียงถูกไหมไซเลมกับโฟลเอมนะคะแล้วเนื้อเยื่อที่เป็นสีเหลืองๆทั่วๆไปนะที่ไม่ใช่เนื้อเยื่อผิวไม่ใช่เนื้อเยื่อลำเลียงเนี่ยพวกนี้ก็คือเนื้อเยื่อพื้นถูกไหมคะคือพาเรนคิมาคอเลนคิมาแล้วก็สเคอเรนคิมา คราวนี้ไอ้การจัดเรียงตัวของเนื้อเยื่อทั้งสามระบบเนี่ยมันก็อาจจะต่างกันนะคะในส่วนที่อยู่ในรากในลำต้นในใบเนี่ยการจัดเรียงมันมันไม่เหมือนกันเลยเพราะฉะนั้นภารกิจของพวกเรานะคะในปฏิบัติการที่เจ็ดนี้ก็คือเราจะมาดูเนื้อเยื่อนะคะที่อยู่ภายในส่วนของรากลำต้นใบอะไรพวกนี้นะคะแล้วก็จะเปรียบเทียบดูนะว่าในส่วนของ พืชใบเลี้ยงเดี่ยวกับพืชใบเลี้ยงคู่เนี่ยมีการจัดเรียงตัวของเนื้อเยื่อทั้งสามระบบเนี่ยเหมือนกันหรือต่างกันยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นมาเริ่มเลยนะคะกิจกรรมที่หนึ่งคือการศึกษาเซลล์และเนื้อเยื่อชั้นผิวของใบว่านหอยแครงนะคะ อันนี้คือหน้าตาของว่านหอยแครงหรืออีกชื่อหนึ่งเราเรียกว่าว่านกาบหอยนะพวกเราจะสังเกตเห็นว่าใบของเขาเนี่ยมันมีสี ด้านด้านหลังใบนะคะ กับท้องใบไม่เหมือนกันนะคะด้านหลังใบเป็นสีเขียวกับด้านท้องใบเป็นสีม่วงนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาลองดูซิว่าเนื้อเยื่อผิวหรือ epidermis นะคะเราจะดูส่วนที่เป็นสีม่วงตรงนี้นะคะหน้าที่ของเราก็คือเราจะต้องเอาเนื้อเยื่อผิวตรงนี้นะคะมาผนึกบนแผ่นสไลด์แบบนี้นะอาจารย์จะ มีคลิปสั้นๆสาธิตวิธีการให้ดูนะคะก่อนอื่นนะคะก็ให้นักศึกษาเนี่ย เตรียมแผ่นสไลด์ที่สะอาดนะคะเอาไว้เนาะแล้วก็หยดน้ำกลั่นลงไปสักประมาณ หนึ่งถึงสอง หยดแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะมาเตรียมนะคะส่วนของตัวอย่างพืชละก็จะมีใบ ว่านกับหอยหรือว่านหอยแครงเนาะถ้าใบมันใหญ่ก็ตัดมันออกไปให้จับให้ถนัดมือนะคะ วันนี้เราจะเอาส่วน epidermis ซึ่งเป็นส่วนที่อยู่ตรงด้านท้องใบตรงนี้ใช้ใบมีดนะคะค่อยๆเหมือนแซะมันออกมาอย่างเงี้ยนะลอกมันออกมาไม่ต้องกดลงลึกนะคะเอาแค่แบบนิดเดียวแค่บางๆบางคนอาจจะบอกว่าหนูไม่ถนัดใช้ใบมีดหนูฉีกเอาได้ไหมก็ได้เหมือนกันนะคะทำยังไงก็ได้อะเนาะให้ส่วนของ epidermis ตรงเนี้ยมันออกมาพอได้ออกมาแล้วนักศึกษาก็เอาไปนะคะลอยบนหยดน้ำนะคะเตรียมที่จะผนึกสไลด์แล้วใช่ไหมคะไม่ต้องเอาชิ้นใหญ่มากนะคะ นะแล้วก็ไม่ต้องกดลงลึกมากถ้ากดใบมีดลงลึกเกินไปคุณก็จะได้ส่วนของมีโซฟิลติดมาด้วยสีเขียวๆบางทีมันก็ดูยากนะคะ เนาะอ่ะคราวนี้เราก็ผนึกสไลด์เหมือนแลบที่แล้วเลยใช่ไหมคะเตรียมสไลด์เนาะค่อยๆปล่อยนะระวังส่วนของฟองอากาศ เห็นไหมคะค่อยๆปล่อยนะ คราวนี้ถ้ามันมีหยดน้ำอยู่เนี่ยก็ใช้กระดาษทิชชู่พับให้เรียบร้อยนะคะมาซับเอาน้ำที่ที่เป็นน้ำส่วนเกินเนี่ยออกไปนะอย่าให้มีหยดน้ำเยอะนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันเป็น ทำให้เกิดความชื้นทำให้เกิดเชื้อราที่บริเวณส่วนของเลนส์ใกล้วัตถุได้ นะเราก็จะตรวจดูนะคะภายใต้กล้องจุลทรรศน์เนี่ยนะคะใช้กล้องให้ถูกนะครั้งที่แล้วน่าจะใช้ได้ได้ดีกันแล้วนะคะ เราจะเริ่มจากหัวสี่นะคะปรับให้ชัดแล้วเราค่อยเลื่อนไปที่หัวสิบนะคะก็สังเกตดูเนาะว่า เราเจอเนื้อเยื่อชั้นผิวไหมนะคะเจอส่วนของ epidermis ที่มันเปลี่ยนไปเป็นเซลล์พิเศษเปลี่ยนไปเป็นปากใบไหมอะไรประมาณนี้นะคะดูจาก กำลังขยายต่ำแล้วก็ค่อยเลื่อนไปที่กำลังขยายปานกลาง ก็จะมองเห็นชัดเจนละถ้าคุณทำตัวอย่างบางเนี่ยมันจะสวยมากเลยแล้วก็อย่าลืมนะคะนักศึกษาทุกคนต้องปรับไดอะแฟรมด้วยนะคะให้ภาพมันสังเกตเห็นโครงสร้างต่างๆได้ชัดเจนนะคะ พอเจอตัวอย่างที่ชัดเจนแล้วนะคะอาจารย์แนะนำว่าให้ให้คุณศึกษาภายใต้กล้องเสร็จแล้วเนี่ยให้คุณถ่ายภาพนะคะแล้วก็อาจจะใช้วิธีวาดภาพเป็นภาพเหมือนภาพสเก็ตอะนะคะเป็นโครงร่างเนาะสัก สามสี่ เซลล์อะไรประมาณเนี้ยนะคะแล้วก็ให้ชี้บอกส่วนประกอบต่างๆถ้าเจอปากใบก็ก็ชี้ไปบอกไปนะคะถ้าหนูอยากอธิบายอะไรเพิ่มเติมก็เขียนเพิ่มเติมไปแล้วก็อย่าลืมนะคะทุกครั้งที่คุณถ่ายภาพหรือวาดภาพเนี่ยคุณต้องรู้ว่ากำลังถ่ายที่กำลังขยายเท่าไหร่นะให้ระบุไปด้วยนะคะดูรายละเอียดตรงนี้ใน Direction Lab ที่อาจารย์ส่งให้ด้วยนะคะ ต่อไปกิจกรรมที่สองนะเป็นการศึกษาเนื้อเยื่อของลำต้นฤาษีผสมและลำต้นหญ้าขนนะคะในแนวตัดขวาง นะคราวนี้มาดูหน้าตาของฤาษีผสมเนี่ยค่ะคือต้นฤาษีผสมอาจารย์คิดว่าหลายคนน่าจะเคยเห็นแล้วแหละนะคะแต่อาจจะไม่รู้จักชื่อนะคะ อันนี้ก็เป็นหน้าตาของต้นหญ้าขนนะคะคราวนี้ฤาษีผสมนะก็เป็นต้นที่เป็นตัวแทนของพืชใบเลี้ยงคู่นะคะส่วนหญ้าขนก็อาจารย์เลือกมาเป็นตัวแทนของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวเพราะฉะนั้นเวลาที่จะตัดวันนี้เราจะตัดลำต้นถูกไหมคะอย่างหญ้าขนเนี่ยมันมีกาบใบอยู่เนี่ยนะคะพวกเราก็ต้องแกะเอาส่วนของกาบใบออกไปด้วยให้เหลือแต่ลำต้นจริงๆโอเคไหมคะ โอเคคราวนี้มาดูขั้นตอนการตัดเนี่ยนะคะก่อนที่จะตัดเนี่ยอาจารย์ขอให้พวกเราเตรียมไอ้ตัวจานแก้วหรือเพทริดิชตัวนี้นะคะใส่น้ำลงไปนะคะใส่น้ำกลั่นก็ได้นะคะสักประมาณครึ่งหนึ่งนะคะครึ่งเพทริดิชถ้าไม่มีน้ำกลั่นก็ใช้น้ำก๊อกก็ได้เนาะ อ่ะหลังจากนั้นเราจะทำการตัดตัวอย่างนะคะถ้าคุณถนัดมือขวานะคะก็ให้ให้จับใบมีดเนี่ยด้วยมือด้านขวานะคะแล้วก็ให้ให้มือด้านซ้ายเนี่ยจับตัวอย่างให้ตั้งฉากขึ้นไปแบบนี้เห็นไหมคะเราก็ค่อยๆตัดตัวอย่างเนี่ย ใบมีดกับตัวอย่างตั้งฉากกันแล้วก็ตัดเข้าหาตัวเราเองนะคะอาจารย์มีวิธีให้ดูแบบนี้เห็นไหมคะจะตัดเร็วตัดช้าก็ก็แล้วแต่ความถนัดของเรานะตัดมาไม่ต้องกังวลนะคะว่ามันจะหนาเกินไปไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยพอตัดเสร็จทำไงก็เอาตัวอย่างเป็นไงคะมาลอยน้ำนะคะค่อยๆลอยน้ำไปแบบนี้ นะลอยน้ำไปนะหลังจากนั้นเราจะเลือกตัวอย่างที่ที่บางไปย้อมสีแล้วเราก็ไปดูภายใต้กล้องจุลทรรศน์ต่อไปโอเคนะคะ ลอยไปคราวนี้จะให้ดูอีกมุมหนึ่งนะคะอีกมุมหนึ่งแบบนี้ อันนี้คือตัวอย่างพืชตั้งขึ้นไปแบบนี้ใช่ไหมคะแล้วก็มือด้านขวาจับใบมีดตั้งฉากนะเราจะเห็นว่าใบมีดเนี่ยมันมีคมทั้งสองด้าน อันนี้นักศึกษาต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะคะอย่าเอานิ้วชี้มาดันใบมีดเข้ามาหรืออย่าเอานิ้วหัวแม่มือของมือซ้ายเนี่ยไปกั้นไปเป็นตัวหยุดไอ้ตัวใบมีดเนี่ยไม่เอานะคะอันตรายนะคะ จับแบบว่าคล้ายๆกับในภาพแบบนี้นะค่อยๆตัดเข้ามา คราวนี้ไอ้ตัวลำต้นเนี่ยถ้ามันมีใบเยอะแยะเต็มไปหมดเลยพวกเราก็ตัดใบ ออกไปให้เหลือเฉพาะลำต้น แล้วถ้าหากว่าลำต้นมันใหญ่เกินไปทำยังไงดีนะคะอาจารย์แนะนำว่าให้คุณผ่าครึ่งก็ได้นะคะใช้หนึ่งในสองหรือหนึ่งในสามก็ได้ไม่จำเป็นต้องตัดให้ครบวงทั้งหมดนะให้ดูตัวอย่าง ในภาพนี้อาจจะคลิปนี้อาจจะตัดเร็วเนี่ยนะคะพวกเราไม่จำเป็นต้องตัดเร็วแบบนี้นะค่อยๆตัดก็ได้นะตัดเสร็จแล้วก็เอาไปลอยน้ำอย่างที่อาจารย์บอกไป คราวนี้หลังจากที่ได้ตัวอย่างที่ต้องการแล้วนะคะ เราจะมาดูวิธีการที่จะย้อมสีนะคะ ก็ให้หยดสีฟอโรกูซินลงไปนะสักประมาณหนึ่งหยดนะคะแบบนี้นะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ใช้พู่กันนะคะที่ที่มีอยู่ในห้องแลบนั่นแหละนะคะ มาช้อนเอาตัวอย่างที่เราคิดว่าเออน่าจะบางแล้วนะนะคะ ช้อนแล้วก็เอามาแช่ในสีนะคะ สีฟอโรกูซินตัวนี้นะใช้หนึ่งตัวอย่างสองตัวอย่างสามตัวอย่างนะ สองสามชิ้นก็ได้นะคะ ที่เป็นพืชเดียวกันเนี่ยนะแช่ลงไปสักประมาณห้านาทีขึ้นไปนะคะ แล้วก็สมมติครบห้านาทีละนะคะ ก็ทำการเป็นไงผนึกสไลด์แบบนี้เลยนะคะ ก็ระวังฟองอากาศนิดนึง ถ้ามีหยดสีหยดน้ำส่วนเกินก็ซับออกให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เอาไปตรวจสอบภายใต้กล้องจุลทรรศน์นะคะ ก็ใช้กำลังขยายต่ำแล้วก็ปานกลางนะ ตรวจหาอะไรบ้างนะ ตรวจหาเนื้อเยื่อทั้งสามระบบเลย คือเนื้อเยื่อผิว เนื้อเยื่อพื้น แล้วก็เนื้อเยื่อลำเลียงนะคะ ดูที่ภายใต้กล้องจุลทรรศน์ก่อน เจอไหม epidermis อยู่ตรงไหนนะคะ parenchyma อยู่ตรงไหน collenchyma อยู่ตรงไหน sclerenchyma เจอไหมนะคะไซเลมอยู่ตรงไหน โฟลเอมอยู่ตรงไหน ถ้าคุณระบุถึง vessel ถึงส่วนของอะไรล่ะ xylem fiber อะไรพวกนี้ได้เนี่ยก็ระบุนะคะ โดยที่ดูลักษณะพวกนี้นะคะ หรือตัวอย่างเนื้อเยื่อเนี่ยใน Direction Lab ที่อาจารย์ให้ไปประกอบด้วย โอเคไหมคะ ไม่ใช่ว่าพอเห็นรูปภาพใต้กล้องจุลทรรศน์เสร็จปุ๊บถ่ายภาพปั๊บจบอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะคะ นักศึกษาต้องสังเกตดูภายใต้กล้องนะคะ แล้วค่อยทำการถ่ายภาพหรือวาดภาพ ชี้บอกส่วนประกอบต่างๆกำลังขยายอะไรก็ว่าไปนะคะ โอเค คราวนี้อาจารย์จะให้ดูวิธีการวาดภาพหรือถ่ายภาพสเก็ตอะไรพวกนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าลำต้นมันไม่ใหญ่มากเนี่ยกำลังขยายที่ที่หัวสี่เนี่ยเลนส์ใกล้วัตถุที่หัว สี่เอ็กซ์ เนี่ยเราอาจจะเห็นภาพรวมทั้งหมดเลยแบบนี้ถูกไหมคะ แต่ถ้าสมมุติเราเพิ่มกำลังขยายสูงขึ้นเนี่ยเราคงไม่ได้เห็นครบวงนะคะ อาจจะเห็นแค่เสี้ยวใดเสี้ยวหนึ่งเหมือนลักษณะเหมือนก้อนเค้กชิ้นหนึ่งแบบนี้นะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ นักศึกษาสามารถที่จะถ่ายภาพเฉพาะมุมใดมุมหนึ่งแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นไงคะ เหมือนเหมือนภาพที่อาจารย์ให้เห็นด้านล่างเนี่ยนะคะ นักศึกษาก็ทำการเป็นไงคะชี้บอกส่วนประกอบต่างๆ ตรงไหนคือ epidermis ตรงไหนคือ parenchyma ตรงไหนคือ collenchyma อะไรเงี้ย ถ้าคุณระบุไซเลมได้ระบุโฟลเอมได้นี่จะดีมากเลย แล้วสีย้อมนะคะ สีฟอโรกูซินเนี่ย มันจะย้อมติดเนื้อเยื่ออะไรเป็นพิเศษที่มันให้สีเข้มขึ้นมากว่าเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นักศึกษาก็สังเกตดู หลังจากนั้นนะคะ ทำภาพให้เรียบร้อยแบบนี้นะแล้วก็อธิบายด้วยภาพแสดงนะลำต้นจุดจุดจุดตัดตามขวางอะไรประมาณนี้แล้วถ้าคุณอยากจะอธิบายเพิ่มเติมคุณก็เขียนไปสมมุติว่าภาพนี้เป็นภาพของเนื้อเยื่อผิวแล้วคุณเจอปากใบอย่างเงี้ยคุณอยากจะอธิบายเพิ่มเติมก็เขียนไปภาพแสดงจุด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 พบอะไรอะไรก็ว่าไปนะคะและอย่าลืม ตอนท้ายนะคะอย่าลืมบอกกำลังขยายด้วยกำลังขยายเท่าไหร่นะ โอเคนะคะตอนนี้กิจกรรมที่สามนะคะเป็นการศึกษาเนื้อเยื่อภายในรากพืชแล้วก็กิจกรรมที่สี่เป็นการศึกษาเนื้อเยื่อภายในใบพืชนะทั้งสองกิจกรรมนี้นะคะ อาจารย์มีแผ่นภาพเตรียมไว้ให้ในห้องปฏิบัติการนะคะคุณดูจากแผ่นภาพได้เนาะนะคะแล้วก็ให้ถ้าคุณมีเวลานะคะสามารถที่จะเอาใบที่อยู่ในห้องปฏิบัติการเนี่ยใบฤาษีผสมหรือว่าใบหญ้าขนเนี่ยมาตัดตามขวางได้ถ้าแผ่นมันบางเกินไปอาจารย์มีแผ่นโฟมนะคะเอาไว้ให้คุณเป็นตัว ช่วยในการตัดก็ได้โอเคนะคะ แต่ว่ากิจกรรมที่สามและสี่เนี่ยไม่ต้องส่งงานอาจารย์นะคะอาจารย์จะให้ส่งแค่กิจกรรมที่หนึ่งและสองเท่านั้นเพราะฉะนั้นมาดูหน้านี้เป็นหน้าสรุปนะคะก็คือว่า ให้คุณลงมือทำปฏิบัติการนะพอทำเสร็จปุ๊บนะคุณถ่ายภาพหรือวาดภาพอาจารย์ให้ได้ทั้งคู่นะคะทั้งถ่ายภาพหรือวาดภาพก็ได้นะคะเฉพาะกิจกรรมที่หนึ่งและสองคุณเลือกภาพที่คุณคิดว่า โอเคของคุณนะภาพที่สวยของคุณเนี่ยนะคะแล้วก็มาชี้บอกบริเวณที่พบส่วนประกอบต่างๆเจอ epidermis ไหมเจอ parenchyma collenchyma xylem phloem อะไรพวกนี้นะคะชี้ให้เรียบร้อยบอกกำลังขยายเหมือนเมื่อกี้นะคะแล้วคุณทำเป็นไฟล์ภาพนะไฟล์รูปภาพหรือไฟล์ พี ดี เอฟ เนี่ยส่งผ่าน Google Form ภายในเวลา สิบห้านาฬิกาพูดง่ายภายในเวลาที่เรียนแลบในวันนี้แหละนะคะทำให้เสร็จเรียบร้อยนะคะแต่ลิงก์ที่ส่งเนี่ยจะไม่เหมือนกันถ้าเป็นกลุ่มที่เรียนวันจันทร์ส่งตามลิงก์ด้านบนนี้นะคะวันอังคารลิงก์นี้นะคะแล้วก็วันพุธลิงก์นี้โอเคนะซึ่งลิงก์เหล่านี้เดี๋ยวอาจารย์จะเอาลงไว้ใน เค เค ยู Learn ให้ นะหลังจากที่ส่งงานครบทุกคนแล้วนะคะงานเดี่ยวนะทุกคนต้องส่งนะคะส่งงานแล้วก็กลับบ้านได้โอเคนะคะทั้งหมดก็มีประมาณนี้สำหรับปฏิบัติการที่เจ็ดถ้าคุณมีคำถามมีข้อสงสัยอะไรก็สอบถามอาจารย์ที่ คุมปฏิบัติการในแต่ละห้องได้เลยโอเคนะคะแล้วเจอกันในห้องแลบนะคะสวัสดีค่ะ